ส่งท้ายประเทศองค์การเนาะจ้ะเนาะหรือบูดาเปสต์นอนอยู่คืนหนึ่ง ที่นี่ก็สิเดินทางไปต่อประเทศที่สาม Slowakei เนาะจ้ะเนาะเมืองนี้ก็สิได้ชมนั่นละตลาดสดขายของขายผักแล้วก็ไปกินอาหารพื้นเมือง ได้ไปเบิ่งการแสดงโชว์ของม้าสวยงาม ชมทะเล มักที่สุดก็คือที่ประชุมรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพิ่นว่าพี่น้อง เดี๋ยวก็สิเห็นแต่ว่าใหญ่อีหลีงามอีหลีพี่น้อง มากมากเดินทางแล้วจ้ะออกจากนี่ก็ประมาณบ่ายโมงออกจากองค์การประเทศบูดาเปสต์นี่นะ ไปเบิ่งว่าประเทศ Slowakei สิมีอีหยังเนาะจ้ะเนาะหั่นล่ะ ไปจ้ะพี่น้องป้าพรก็เว้าไป เสียงลมเสียงอันนั้นอันนี้ก็เลยบ่ค่อยสิได้เว้าเต็มที่ คนก็แนม <laughs> คนก็แนมพี่น้องเอ้ยม่วนหลายพุ่นน่ะ ข้างหลังนั้นตึกของเป็น Wohnung พี่น้องเป็นบ้านเช่านะที่อยู่กันเป็นตึกเก่าแก่ แต่ว่าก็คนก็สิอยู่เบิดล่ะพี่น้องงามงามตึกเขาก็ได้ตึกเก่าแก่และประเทศจังซี่นะพี่น้องสวยงาม เห็นบ่สะพานโอ้นที่ผู้หญิงที่ป้าเว้าไว้น่ะคือผู้หญิงได้รับอิสรภาพเพิ่นสิขึ้นไปประกาศว่าผู้หญิงได้เป็นอิสรภาพแล้วของผู้หญิงนะจ๊ะเนาะพูนแต่ว่าเสียดายบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งดอกเฮามาเรือสัตว์ไปรถเขาสิพาขึ้นไปเบิ่งอยู่มาเรือก็ได้แค่ว่าเพิ่นพาลงไปช็อปหรือว่าไปในที่เพิ่นมีพลานเนาะจ้ะเนาะนั่นละเมืองเพิ่นเบิ่งไปนำกันพี่น้องงามงามป้ามักอยู่ <laughs> จังใดก็อย่าลืมเด้อจ้ะเด้อฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คนงามนำแน่สำบายดีสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อขอให้ร่ำให้รวยหยังก็แล้วแต่เงินทองหลั่งไหลมาเทมาจ้าบ๊ายบายจ้านั่นน่ะเห็นบ่งามคักว้ายนั่นละนั่นละเนี่ยที่ประชุมเพิ่นพี่น้องโอ้ยเป็นที่ประชุมรัฐสภาที่ใหญ่ที่สุดในโลกสร้างไว้เพิ่นว่าสงสัยเป็นประเทศบ่แม่นสงสัยประเทศอังกฤษน่ะมาสร้างไว้ถ้าฟังบ่ผิดนะนั่นล่ะ ชมไปนำกันพี่น้อง ใหญ่ขนาดใดเบิ่งเอา สวยงามสวยงามจ้า จังใดก็ฝากป้าพรอิสานต่างแดนนะเด้อเด้อ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้คนงามนำแน่ จะได้มีของสวยงามมาฝากจ้า จังใดคลิปนี้ป้าพรก็กราบขอบคุณแล้วก็บายบายเด้อก็เด้อสำบายดีสุผู้สุคน เอาชมรัฐสภาไป งามบ่สู่ประเทศไทยเฮาได้บ่จ้า <laughs> แซวแซวโอ้ย ระดับนี้เนาะพี่น้องบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นก็เป็นธรรมดา เพิ่นสร้างไว้โดนแล้ว สมัยซุมื้อนี้โอ้ยบ่มีปัญญาสร้างคือเพิ่นดอกเด้อสมัยซุมื้อนี้ มีแต่ทำลาย สมัยแต่กี้มีแต่ก่อสร้างไว้คนรุ่นหลังเพิ่นได้เบิ่ง โอ้ย ซุมื้อนี้ได้แต่ไปเที่ยวหา สิ่งสวยงามที่เพิ่นสร้างไว้คนซุมื้อนี้เว้าแล้วมีแต่ทำลายนะทำลาย สั่นล่ะพี่น้องเบิ่งไปเด้อจ้าเด้อกราบขอบคุณหลายๆบ๊ายบาย อันนี้เขาจอดไว้ให้ถ่ายรูปเลยพี่น้อง เขาจอดไว้ให้ถ่ายรูปยังจุใจเลย สวยงามอีหลีเป็นที่นี่แหละจุดเด่นพี่น้องหันเห็นบ่ธงนั่นละธงโอ้ยงามอีหลีนี่เพิ่นจอดไว้ถ่ายรูปสนำใจ <laughs> เห็นบ่น่ะช่างกล้องช่างกล้อง โอ้ย สุดยอดเลยงามอีหลีงามงามพี่น้อง